ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ <coughs> ท่านกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บุญกิยาพันธ์นะครับ เรากำลังตอบปัญหาแฟนรายการว่า เราจะทำปุ๋ยใช้เองได้อย่างไรบ้าง ผมคุยไปแล้วเรื่องปุ๋ยคอก และก็วิธีการทำปุ๋ยหมัก ทีนี้ที่บอกว่าทำปุ๋ยหมัก ทำเป็นแปลงแล้วเหยียบแล้วย่ำเนี่ย มันจะไม่เป็นแปลงก็ได้ มันจะเป็นทรงกลม กองไว้เป็นวงกลมแล้วขึ้นไปเหยียบไปย่ำได้ นะทำแล้วก็เอามูลสัตว์ ยูเรียโรยสลับเหมือนเราทำแซนด์วิชอะนะฮะแต่แบบนั้นมันกลับกรองยาก นะครับ นั่นก็เป็นปุ๋ยหมักนะคราวนี้ เรามาพูดถึงปุ๋ยพืชสด นะครับ ปุ๋ยพืชสด การปลูกปุ๋ยพืชสด เรามักจะทำในกรณีที่ ปลูกพืชแปลงใหญ่ๆส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ถ้าเราใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก เรามักจะใช้ในสวนผัก สวนผลไม้ สวนไม้ดอกไม้ประดับไม้กระถาง เนี่ยเราจะใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเยอะ แต่กรณีถ้าเราเป็นชาวไร่ ชาวไร่อย่างชาวไร่ข้าวโพด ชาวไร่ถั่ว ชาวไร่ฝ้าย ชาวไร่อ้อย ชาวไร่มันสำปะหลัง เนี่ย เราปลูกทิ้งห้าไร่สิบไร่ยี่สิบไร่ คุณจะไปขนปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักมาใส่ โอ้ย ไร่หนึ่งนั้นใส่ตั้งสองตัน ต่อไร่ มันไม่ไหวแล้วครับ แค่เอารถขนมาก็เจ๊งแล้ว เพราะว่าไอ้ที่เอามาใส่มันไม่คุ้มกับค่าใช้จ่ายที่ขนมา เพราะฉะนั้นง่ายที่สุด พอเราเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เราก็ไม่เผา เราก็ไถซาก หมกหมักลงไป นะฮะอันนั้นก็จะได้ปุ๋ยมาส่วนหนึ่งแล้ว พอเราไถเสร็จ เราก็ไถแปรพรวนดินอีกสักทีหนึ่ง ต่อจากนั้น คุณก็ไปหาเมล็ด ปอเทือง เอามาหว่านครับแล้วเมล็ดปอเทือง จะไปหาจากไหน มันก็ต้องเกิดจากเราปลูก สักร้อยยี่สิบวันเราก็เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ใช้เอง ไม่ไถกลบทั้งหมด หรือเราก็ไป ขอรับการอนุเคราะห์ จากสถานีพัฒนาที่ดินกรมพัฒนาที่ดิน ถ้ายังไม่มีเขาก็ให้ลงชื่อไว้ พอเมล็ดปอเทืองมาเขาก็จัดส่งให้เรา นะให้เรามารับ ห้าสิบกิโล ต่อคน นะครับ หรือในปัจจุบัน คุณไปร้านจำหน่ายขายปุ๋ยขายยาเขามีขายครับ เขามีเมล็ดปอเทืองขาย นะเราก็หว่าน พอหว่านขึ้นมา ก็ สี่สิบห้า ถึงห้าสิบวัน ปอเทืองก็จะเริ่มออกดอก นะฮะ เราก็เริ่มลงมือไถกลบ แต่แปลงไหน ที่ต้องการเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ใช้เอง ก็เลี้ยงดูจนกระทั่งมันเกิดฝัก แล้วจึงเอาฝัก มานวดเก็บเมล็ด เรื่องปอเทืองนี่นะ ผมโม้ได้เลย สมัยก่อนมีคนสนใจที่ไหน ราชการแนะนำแล้วก็ไม่มีคนสนใจ วันหนึ่ง ผมสมัยนั้นมีที่อยู่แถวอู่ทองบ้านโค้ง ผมก็ ขับผ่านอู่ทองผมก็เลยนึก บอกว่าแหมนี่นะ ถ้าที่อำเภออู่ทองปลูกทุ่งปอเทือง เพื่อปรับปรุงแผ่นดินไทยให้เป็นแผ่นดินทอง นะ มันจะเหลืองอลามเต็มทุ่งนี่ และผมก็พูดถึงปอเทืองปอเทืองปอเทืองโอ้โหเดี๋ยวนี้ไปดูเลย ต่อเพืองเขาปลูก เอาไว้เป็นที่ท่องเที่ยว เห็นไหมครับ แล้วก็ไถกลบ กลายเป็นปุ๋ย แต่มันต้องใช้เฉพาะปอเทืองหรือเปล่า ไม่จะไม่จำเป็น นะครับส่วนใหญ่ที่เราใช้ปอเทือง หรือถ้าเป็นที่ลุ่มๆอย่างนาข้าว นะฮะ ถ้าที่ดอนๆน้ำไม่ขัง เราก็ปลูกปอเทืองได้ ถ้าที่น้ำขังช่ำๆเราก็เอาสโหนแอฟริกัน ปลูกไว้ประมาณห้าสิบวันก็ไถหมกไถกลบ สิบห้าวันต่อมา เราจะเพาะจะปลูกก็ได้ ไอ้อย่างนี้แหละครับ จะได้น้ำหนักสดเนี่ย นะ เกือบ สองพัน กิโลนะ คิดเป็นน้ำหนักแห้งประมาณเหยียบเหยียบพันนะเอาตีซะเฉลี่ยอย่างนั้น ได้ปุ๋ยเยอะครับ เพราะฉะนั้น ทำทุกปีได้ได้ดีไหมดี ถ้าทำได้ ถ้าทำไม่ได้ทุกปีนะอย่างน้อยสามปีครั้ง ต้องทำอันนี้ใช้คำว่าต้อง ต้องคือไฟบังคับ นะแต่ถ้าบอกว่าควรจะทำอันนั้นก็หมายความว่าทำก็ได้ไม่ทำก็ยังได้ นะครับอันนี้ก็คือปุ๋ยพืชสดเอ๊ะปุ๋ยพืชสดเนี่ยถ้าเป็นพืชตระกูลถั่ว คุณจะเอาถั่วเขียว ถั่วแปบถั่วพระถั่วผีถั่วพุ่ม ถั่วคาโรโปโกเนียม ถั่วเพอร์ลาเลีย ถั่วเซนโตรซิมา หรือจะเป็นถั่วแปบ ไถกลบได้หมดอ่ะ บอกทำไมต้องใช้พืชตระกูลถั่ว เพราะ พืชตระกูลถั่ว มันมีเชื้อ ไรโซเบียม ไรโซเบียมมันอยู่ไหน ไรโซเบียมมันอยู่ที่ราก มันเป็นปม อยู่ที่รากถั่ว นะ มันก็เลยทำหน้าที่ ตรึง ไนโตรเจนจากอากาศ มาสร้างเป็นปุ๋ยได้ครับ นี่ มันมีจุลินทรีย์ซุปเปอร์แมน อย่างไรโซเบียม ไรโซเบียมของพืชตระกูลถั่วแต่ละชนิดมันก็เป็นไรโซเบียม แต่ละชนิด ของถั่วเหลืองก็ถั่วเหลือง ของถั่วเขียวก็ถั่วเขียว ของถั่วลิสงก็ของถั่วลิสง คุณจะไปเอาถั่วไรโซเบียมถั่วเหลืองมาคลุก เมล็ดถั่วเขียวไม่ได้นะ มันต้องของใครของมัน พี่น้องครับ ผมไปเจอเกษตรกรอยู่รายหนึ่ง นะ ก็เป็นหญิงชรา เขาก็ทำตามมีตามเกิดเขา แต่เขาเก่งนะ วันหนึ่ง เขาก็ปลูกข้าวโพด ปลูกแล้วก็ เก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวเสร็จ เขาก็ไม่ได้รีบร้อน เขาก็รอให้ต้นข้าวโพดผุเปื่อย คราวนี้ระหว่างรอหญ้ามันก็ขึ้นเยอะนี่ ผมก็ไปถาม บอกเอ้า ทำไมไม่ปลูกแล้วเนี่ย ทำไมปล่อยหญ้าขึ้นเยอะ ท่านก็บอกว่า เอาไว้เป็นปุ๋ย ผมก็ฟังเขาอธิบาย สรุปความว่า เขาก็รอให้หญ้ามันงาม แล้วเขาก็ไถกลบหญ้า สรุปว่าเขาเอาหญ้ามาเป็นปุ๋ยพืชสด ถามว่าใช้ได้ไหม ได้ ดีไหม ไม่ค่อยดี ที่ว่าได้คือ มันก็ได้เศษอินทรีย์วัตถุ แต่ที่ไม่ดีคือ เมล็ดหญ้ามันเยอะ ที่สุดท้ายกลบไปแล้ว เดี๋ยวพอได้น้ำได้ท่า มันก็จะขึ้นมาอีกนะครับ ขึ้นมาอีกครับ อันนี้คือเขาจึงไม่ไม่ใช้หญ้า เพราะหญ้าต้นเล็กต้นน้อยมันมีเมล็ดแล้ว ใช่ไหมล่ะ แล้วก็ใช้พืชตระกูลถั่ว ด้วยเหตุผลที่ผมได้บอกกล่าวกับท่านไปแล้ว พี่น้องครับ พอไถไปแล้วเนี่ย ถ้าเป็นหญ้า ถ้าเป็นพืชตระกูลถั่ว สิบห้าวันปลูกได้ แต่ถ้าเป็นหญ้า มันจะต้องใช้เวลานานกว่านั้น อาจจะใช้เวลา ยี่สิบ วันถึงหนึ่งเดือน เพื่อรอให้มันย่อยเน่าเปื่อยสลาย การที่พืชไร่จะเป็นนาข้าวไร่ข้าวโพด อ้อยอะไรก็แล้วแต่เราใช้ปุ๋ยพืชสด เพราะพื้นที่มันกว้างขวางนะครับ เราก็ไถกลบ และเราก็เอาปลูกพืชต่อไปได้นะครับ นั้นถ้าเผื่อจะเอาหญ้าให้มันขึ้น ก็อย่ารอให้มันออกดอก ไถกลบซะก่อน แต่ต้องดู ถ้าหญ้าที่ขึ้นมา มันเป็นหญ้าคา โอ้ยอย่างนี้พังเลย พังเลย เพราะถ้าไปไถที่ไปไถกลบ มันกลบหญ้าก็จริง แต่กลายเป็นหญ้ามันยิ่งลาม เพราะว่ามันมีหัวมีไหลอยู่ใต้ดินใช่ไหมล่ะ วัชพืชบางชนิดอ่ะ มันมีหัวมีไหลอยู่ใต้ดิน เวลาเราไปไถกลบ มันก็ไปตัดอวัยวะส่วนนั้น คราวนี้ก็ลากกระจายไปทั่วทั้งแปลง อย่างนี้ก็พังเลย งั้นบางคนที่เขาไว้หญ้าน่ะ เขาก็ใช้วิธีว่าเอาสารกำจัดวัชพืชมาฉีดก่อน แล้วถึงไถกลบ อย่างนั้นก็มีเหมือนกัน ก็เป็นปุ๋ยพืชสดได้ ทีนี้ไอ้ที่บอกว่าทำไมเขาเน้นไปที่ปอเทืองอะไรเนี่ยต่างๆ เพราะถ้าเราเอาถั่วเขียวเนี่ย ธาตุอาหารมันน้อย ในถั่วแต่ละชนิดที่ผมไล่ท่านฟังมาเนี่ย ธาตุอาหารมันน้อยเดี๋ยววันหลังผมเอามาคุยให้ฟัง ว่า ถั่ว เพอร์เลียเป็นยังไง นะถั่วซีโรเลียมเป็นยังไง นะถั่วคาโรโปโกเนียมเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังหยิบยกมาคุยให้ฟังวันนี้เราอยู่ในหมวด ที่เราตอบปัญหาว่าจะทำปุ๋ยใช้เองนี่ก็เป็นวิธีทำปุ๋ยใช้เองอีกแบบหนึ่ง นะครับ คราวนี้ บางคนมีแหล่งน้ำ มีแหล่งน้ำ อย่างที่บ้านผมเนี่ย ปลูกผักตบชวาครับ ใช้คำว่าปลูกผักตบชวานะ ไม่พอกิน นะโยนลงบ่อเมื่อไหร่ ห่านกินหมด ปลากินหมด นี่ขนาดยังไม่ได้เลี้ยงเป็ดนะเนี่ย นะมันกินหมดแล้วครับ เลี้ยงแหน ปลาก็กินหมดเลี้ยงไม่ทัน นะครับนี่เดี๋ยวว่าจะขยายบ่อ แบ่งเป็นล็อกๆนะแล้วก็ไม่ให้มีปลาอยู่ อย่างนี้ก็จัดว่าเป็นพืชน้ำ จะเป็นจอกเป็นแหน ผักตบชวา นะครับหรือแม้แต่ใบธูปฤาษี ที่ชาวบ้านเรียกกกกกนะที่จริงมันไม่ใช่เขาเรียกว่าธูปฤาษี เอาเกี่ยวใบขึ้นมาเอาใบมาใช้ประโยชน์ตลอดเวลา มันก็ เอามาทำเป็นปุ๋ยหมัก ได้เหมือนกัน แต่ถ้าดีที่สุดเนี่ย ผมว่าเลี้ยงแหนแดง ทีนี้พูดถึงแหนแดงบางคนว่าโอ้เบื่อ เบื่อเพื่ออะไร เลี้ยงแล้วมันไม่รอด พอปล่อยไว้แล้วสักพักมันตายเอง จริงครับ เวลาท่านเลี้ยงแหนแดงนะ ถ้าเลี้ยงแล้วปล่อยธรรมชาติ มันจะมีพวกหนอนเนี่ยมารบกวนแล้วระบาดเยอะ และจะกินแหนแดงจนตาย เคล็ดลับ การเลี้ยงแหนแดง ผมเคยทำงานทดลองเนาะ ในบ่อ ปล่อยไว้ เอาแหนเป็ดมาปล่อย แหนเป็ดก็แหนใบเล็กๆปลาชอบกินเป็ดชอบกิน แหนมีแหนเป็ด แล้วแหนใบใหญ่ แล้วก็แหนแดง แหนแดงก็ยังมีพันธุ์พื้นเมืองผลผลิตไม่ค่อยดี กับพันธุ์ของกรมวิชาการเกษตร ไมโครฟิลล่าอะซอล่าอะซอล่าไมโครฟิลล่า อันนี้ผลผลิตดี นะเอาปล่อยแหนเป็ดลงไปโอ้แหนเป็ดขึ้นเต็มบ่อเลยขึ้นเร็ว คลุมหมด นะผักบุ้งผักบุ้งสู้ไม่ได้ พอแหนเป็ดเต็มบ่อ ผมก็ไปหยิบแหนแดงมากำมือหนึ่ง นะจากในรองซีเมนต์ขว้าง นะครับขว้างไปไหนขว้างใส่บ่อ เดือนเดียวครับ แหนเป็ดเรียบ โตสู้แหนแดงไม่ได้ นะแหนแดงในโพรงใบ นะมันมีสาหร่าย สีเขียวแกมน้ำเงิน มันตรึงไนโตรเจนจากอากาศ นะครับมันสร้างประโยชน์ได้ เดือนเดียวครับ แหนเป็ด โดยที่ไม่ได้ไปตักไปอะไรออกหายหมด โตสู้แหนแดงไม่ได้ แหนแดงใบมันใหญ่มันบังแสงแหนเป็ดหมดแหนเป็ดจบ แหนแดง ถ้า โตดีดีดีจนกระทั่งใบต้นมันเบียดกันแล้ว เบียดกันแล้วอันนี้ก็ประมาณเดือนหนึ่ง สักพักหนึ่ง เน่าหมด ทีนี้อย่างผม ผมก็ไม่ทำอะไรรู้แต่ก็ไม่ทำอะไร เพื่ออะไร เพื่อเอาไว้ให้ลูกน้องในสวน ได้เรียนรู้ ว่าเฮ้ย เวลาลือเลี้ยงแหนแดงนะ หรือก็ต้องตักแหน อย่างที่บ้านผมมีบ่อปลาอยู่ ตักแหนไปสามเข่ง เทลงไปข้างบ่อปลา สามวันหมด เพราะฉะนั้น บอกต้องตักแหนแดงสามเข่ง ทุกสามวัน มันก็ยังโตไม่ทันแหนแดง เขาบอกแล้วมันเหลือจะทำไงอาจารย์ ไม่เห็นยาก หรือก็ตักแหนแดงส่วนเกินเนี่ย แล้วก็เอามาทิ้งไว้ข้างบ่อ เอาพลาสติกมาปูมาลอง หรือคุณจะขนไปเทไว้ตรงไหนก็ได้ เราก็เอาซากแหนแดงนั่นนะ ไปทำปุ๋ย ไปผสมดินปลูกต้นไม้แปลงผัก เอาไปผสมดินปลูกต้นไม้ในกระถาง มันก็เป็นธาตุอาหารอันนี้ก็จัดว่าเป็นพวกปุ๋ย ชีวภาพ นะครับ เป็นบทบาทของจุลินทรีย์แต่ถ้าคำจำกัดความของคำว่า ปุ๋ยชีวภาพโดยตรงเนี่ยเขาก็จะหมายถึงว่า หมายถึงบทบาทของจุลินทรีย์ที่มีชีวิต นะ ที่ตรึงไนโตรเจนจากอากาศ หรือจะเป็นจุลินทรีย์อิสระ ที่ปลดปล่อย ธาตุอาหาร นะสร้างกรดแล้วก็ไปปลดปล่อยธาตุอาหารให้ออกมาให้พืชได้ใช้ได้ งั้นถ้าคุณเอาจุลินทรีย์มีชีวิตไปใส่ในดินแล้วปล่อยให้มันแน่นน้ำไม่รดความชื้นไม่มีไอ้มันก็ตายปุ๋ยชีวภาพมันมีจุดอ่อนตรงนี้ เอากลับไปแหนแดงหน่อย เพราะฉะนั้น เวลาแหนแดงงามๆเนี่ย คุณก็ประกาศขายสิ ใส่ถุงพลาสติกขายกิโลละเท่าไหร่ก็ขายไป เพราะการค้าขายในยุคปัจจุบัน มันส่ง พัสดุ นะส่งไปขายได้ง่ายๆเพราะว่ามันมี หน่วยจัดส่งเยอะ นะครับ พี่น้องครับ เพราะฉะนั้น ก็ ถ้าจะเอาไว้ใช้เอง ท่านก็ต้องสร้างบ่อ บ่อไม่ต้องลึก น้ำตื้นๆบางคนเขาเอาเอาพลาสติก นะครับ มากั้นเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็เลี้ยงแหนแดงสิบบ่อ บ่อนี้เริ่มเต็มที่เก็บ ปล่อยแหนแดงใหม่ แล้วก็ไปเก็บบ่อที่สองบ่อที่สามบ่อที่สี่อย่างแต่อย่างนี้มันเปลือง พลาสติก นะแต่ถ้าทำคุณขุดคูน้ำขึ้นมาสักคูหนึ่ง แล้วคุณก็แบ่งเป็นล็อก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  เอาไม้กระบอกหรืออะไรมากั้นไว้ มันก็เหมือนสิบแปลง อย่างนี้ก็ได้ปุ๋ยชีวภาพ นะฮะ ก็ที่สุดใบแหนแดงขึ้นมา ก็มาเป็นปุ๋ยพืชสดหรือจะเป็นปุ๋ยหมัก ปล่อยย่อยสลายได้หมดครับพี่น้อง เพราะฉะนั้น ชีวิตมันจะเป็นแบบเนี้ย ส่วนหนึ่งเราทำเองได้เราทำ ส่วนที่เราทำเองไม่ได้อย่างปุ๋ยเคมี เราก็ต้องไปซื้อหาปุ๋ยเคมี มาใช้เพราะเราไม่สามารถจะไปขุดแร่โพแทส อะไรต่างๆมาได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่ารังเกียจ อะไรที่ใช้ได้มีประโยชน์ขอให้ใช้ได้ใช้ถูกใช้เป็น เหมือนหลักการใช้ปุ๋ยเคมีอะนะเราต้องรู้จักว่าพืชอะไร จะใช้สูตรไหน ใส่อัตราเท่าไหร่ แล้วก็ใส่เวลาไหน ใส่ถูกที่ถูกทางไหม เนี่ย นั้นทุกอย่าง มันเป็นหลักทั้งนั้นขอบคุณเจ้าของคำถามครับ ที่ทำให้เพื่อนๆของเรา ก็ได้รับฟังไปด้วย ทิดบ้วนบางมาก็ไม่ต้องมัวนั่งคิด วันนี้จะพูดเรื่องอะไรเนาะก็เอาคำถามแฟนรายการมาเป็นประเด็นตอบปัญหาให้กับทุกท่าน นะถ้าสนใจรายการของเราช่วยกดไลค์กดแชร์บอกต่อเพื่อเป็นวิทยาทาน การให้วิทยาทานถือว่าเป็นทานที่มีคุณค่าอย่างยิ่งนะครับ
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร